ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะการ FF ง่ายๆก็คือใส่รหัสเว้นวรรคและชื่อเล่นรหัสเว้นวรรคและชื่อเล่นหมอนทองเกรดพรีเมียมเนื้อหนึ่งจันทบุรีรับประกันเนื้อให้ซื้อทุเรียนกับแพรรี่ไว้ใจได้เลยเพราะว่าเป็นทุเรียนที่เราคัดเนื้ออย่างดีมาเพื่อคุณลูกค้ากิโลละ280 บาทกิโลละ280 บาทในราคานี้สำหรับหมอนทองพรีเมียมเนื้อหนึ่ง
ใช่แล้วจ้ะ
เพื่อคุณลูกค้าทุกคนนะคะราคาที่เราขายหน้าไลฟ์ยังไม่รวมค่าส่งค่าส่งเหมาเหมา1รหัส99 บาทใช่ไหมคะพี่ฝนขา
ใช่แล้วค่ะ
และก็ในรอบนี้เปิดที่รหัสขอไข่
ขอไข่
อ่ะขึ้นชั่งเลยค่ะพี่ปอขา
มาเลยจ้ะเริ่มกันเลยนะจ๊ะกับรหัสขอ
โอ้โหลูกนี้สวยมาก
หนึ่งขอไข่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าขอไข่นะ
สวยมากขอไข่ค่ะ
ขอหนึ่งมาเลยจ้ะ
4 กิโล 4ค่ะ
4 กิโล 4อยู่ในราคา
4 กิโล 4ค่ะแม่
1,232 บาทค่ะ
1,232 บาทกับรหัสขอหนึ่งใครที่สนใจพิมพ์ขอหนึ่งด้วยชื่อเล่นมาค่ะ1,232
ใช่แล้วจ้ะ
บาทกับทุเรียนหมอนทองลูกสวยมากอยากบอกว่าไลฟ์นี้อยากให้ช่วยกัน F เลยเพราะว่าทุเรียนลูกสวยมากแก่มากเนื้อฉ่ำแน่นอนไปถึงคุณลูกค้านะคะถ้าไม่ F ไลฟ์นี้จะเสียใจเพราะว่าทุเรียนสวยมากสำหรับไลฟ์ดึกของวันนี้ค่ะแม่
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะสนใจพิมพ์มาเลยค่ะเปิดรหัสให้หน่อยค่ะขอหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นค่ะ ขอหนึ่งมาแล้วค่ะขอหนึ่ง ได้จ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอหนึ่งปิดที่พี่เคสค่ะ
มาต่อกับรหัสขอสองเลยจ้ะ
ขอสองไปเลยค่ะขอหนึ่งพี่เคสขอบคุณค่ะได้ไปประมาณ3วันทานได้นะคะแต่เราจะบอกวิธีการเช็คเนื้อทุเรียนอย่างละเอียดให้จะมีแผ่นแปะไปหน้ากล่องเลยค่ะบอกวิธีการเช็คเนื้อวิธีการดูวิธีการบ่มวิธีการเก็บลูกทุเรียนนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
5 กิโล
ขอ
4ค่ะ
5 กิโล 4 นะจ๊ะ
5 กิโล 4 นะคะ
1,512 บาทจ้า
1,512 บาท 1,512 บาทค่ะกับรหัสขอ2ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะใครสนใจ
1,512 บาทกับรหัสขอ2ค่ะทุเรียนสวยมากหมอนทองจันทบุรี
ใช่แล้วจ้า
ไว้ใจแพรรี่เถอะค่ะถ้ากินทุเรียนนะคะเรามีประสบการณ์และขายมา3ปีซ้อนค่ะ
โอ้โห
1,512 บาทกับรหัสขอ2ค่ะ ขอ2ขึ้นไหมคะที่แอดมินแป๊บหนึ่งนะคะ ดูดไหมเอ่ย ปิดที่พี่แพรวค่ะขอ2ปิดที่พี่แพรวค่ะ
มาต่อกับรหัสขอสามเลยจ้า
ขอ 3 ไปเลย
ขอ 3 4 กิโลค่ะ
4 กิโลนะจ๊ะ
แม่ถ้าเราไม่ ได้ขานชื่อใครแสดงว่า F ไม่ได้นะระวังมิจฉาชีพนะ
ใช่แล้วจ้ะ
สั่งสินค้าแพรรี่โอนเงินบัญชีนายไพวันบัญชีเดียวเท่านั้นย้ำเลยค่ะต่อไปค่ะ
อ้าวป้ายหายไปไหน
ไม่เอาค่ะมันดูดแสง
อ๋อโอเคค่ะ ขอสามในราคา 1,120 บาทค่ะ
1,120 ค่ะ 1,120 กับรหัสขอ 3 ค่ะ
ขอสามค่ะ ลูกค้าค่ะกติกาการ F ของเรานะคะคือใส่รหัสเว้นวรรคและตามด้วยชื่อนะจ๊ะลูกค้าจ๋าระบบถึงจะดูดนะ
จ้า ใส่รหัสเว้นวรรคและชื่อเล่นมาเลยค่ะขอ 3ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
มาเลยค่ะซื้อหน้าไร้ปลอดภัยสุดขอ3มาเลยค่ะ 1,120 ลูกสวยๆกลมๆพูแน่นๆคุณดูสิคะพูฉ่ำขนาดนี้ไม่กินทุเรียนแบบนี้จะกินแบบไหนคะคุณขา
ใช่แล้วจ้า
ถ้าไม่เอาทุเรียนแบบนี้
ร หัสขอ3แล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอ 3 จ้าเจ๊ฝนจ๋าขอ3มาไหมคะพิมพ์มาเลยค่ะคุณลูกค้ารหัสและชื่อเล่นค่ะ ใครไม่ทันขอ2มาขอ3ได้เลยค่ะแม่มาขอ3นะคะ มาเลย มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะขอ3มาแล้วค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ขอ3ปิดที่คุณสุพิญญาดาค่ะ
มาต่อกับรหัสขอ4ค่ะ
ขอ4ขอ4มาค่ะ
สองลูกอยู่ในน้ำหนัก5 กิโลครึ่งค่ะ
5 กิโลครึ่งนะจ๊ะ
2ลูก 5 กิโลครึ่งค่ะค่าส่งเหมาเหมา99 บาทนะคะราคาที่อ่านหน้าไลฟ์ยังไม่รวมค่าส่งค่าส่งเหมาเหมารหัสละ99 บาทค่ะ
ขอ4ในราคา 1,540 บาทค่ะ
1,540 บาทกับรหัสขอ 4ค่ะแม่ขอ4
ขอ 4 ค่ะ
1,540 บาทขอ4มาค่ะแม่มาเลยขอ4มาค่ะพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาค่ะได้ไป2ลูกเลยนะคะ1,540เอาหมอนทองเกรดพรีเมียมไปทานค่ะมาแล้วค่ะ ขอ4ค่ะ ขอ4ปิดที่พี่แคดดี้ค่ะพี่แคดดี้ขอบพระคุณพี่แคดดี้ค่ะขอ5มาเลยค่ะ
มาต่อกับรหัสขอ5ค่ะ
ขอ 5จ้ะขอ
ของ 5 กิโล6ค่ะ
5 กิโล 6นะจ๊ะ
5 ใคร F ไม่ทันทักแชทได้เลยใคร F ไม่ทันทักแชทเลยค่ะ
1,568 บาทค่ะ
1,568 บาทนะคะกับรหัสขอ5ค่ะพี่โหน่งขามาขอ5เลยค่ะ1,568 บาทกับรหัสขอ5ค่ะหมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะเนื้อหนึ่งทุเรียนแก่จัดตัดมาคัดมาลูกต่อลูกค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
ทุเรียนที่เราขายไม่มีทุเรียนยกเข่งนะคะเป็นทุเรียนที่ขอคัดลูกต่อลูกฉะนั้นเชื่อใจเราได้เลยค่ะได้กินทุเรียนอร่อยแน่นอน
มาเลยจ้ะกับรหัสขอ5กันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอ 5กันแล้วค่ะพิมพ์รหัสกับชื่อมาเลยค่ะพี่โหน่งขามาขอ5เลยค่ะ 1,568 บาทใส่รหัสและชื่อเล่นมาเลยค่ะ ใส่แค่รหัสกับชื่อเล่นนะคะพร้อมปิดให้ทันทีค่ะ รหัสกับชื่อเล่นเลยค่ะ มาแล้วจ้ะ พี่รามได้ไปค่ะขอ5ค่ะ
ปิดที่พี่รามนะจ๊ะมากันต่อกับรหัสขอ6ค่ะ
พี่รามค่ะพี่รามค่ะ พี่โหน่งขาไปขอ6เลยค่ะ
ขอ6 5 กิโล6เช่นเคย
ขอ6 5กิโล 6 ค่ะ
5 กิโล 6นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,568 บาทค่ะ
1,568 บาทกับรหัส
ขอ6ค่ะ
ขอ6ค่ะ1,568 บาทกับรหัสขอ6ค่ะแม่ แม่จ๋าขอ6มาเลยค่ะ1,568 บาทกับรหัสขอ6ค่ะแม่
ใส่รหัสพร้อมชื่อมาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
รหัสเว้นวรรคและชื่อเล่นค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
ขอ6มาแล้วค่ะปิดที่พี่หลิวค่ะขอ6ขอ7ไปเลยค่ะ ขอ6ขอ7กันไปค่ะ ขอ7แล้วค่ะก้าฝน
ขอ 7 5 กิโล7ค่ะ
5 กิโล 7 นะคะกับรหัสขอ7
5 กิโล 7 นะจ๊ะ 7ค่ะ 1,596 บาทค่ะ
1,596กับรหัสขอ 7 ใคร
ขอ7นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
F ไม่ทันทักแชทได้เลยค่ะ
ขออนุญาตสอบถามค่ะไม่ใช่ทุเรียนห้องเย็นใช่ไหมคะ
โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะทุเรียนตัดสดๆเลยอยากให้ดูคั่วมากเลยค่ะทุเรียนตัดสดวันนี้เลยค่ะทุเรียนตัดสดจากสวนวันนี้ขายทันทีค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
ไม่ใช่ทุเรียนห้องเย็นค่ะ
พี่สรุปค่ะ
ปิดที่พี่สลุดค่ะเราขายของสดของใหม่ของคุณภาพนะคะ
ขอบคุณพี่สรุตด้วยนะจ๊ะ มาต่อกับรหัสขอ8ค่ะ
ขอ8ค่ะขอ 8
ขอหนึ่งลูกมากนะคะ5 กิโล 3ค่ะ
5 กิโล 3นะจ๊ะ
1 ลูกกับ 5 กิโล3ค่ะ1ลูก
1,484 บาทค่ะ
1,484ค่ะ1,484กับรหัสขอ8ค่ะไป
ขอ8ค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะขั้วใหญ่ขั้วแข็งแน่นอนค่ะ
ขั้วใหญ่ขั้วแข็ง
ใช่ค่ะ
ขั้วโด
ค่ะขั้วตั้งค่ะ
ขั้ว
ขอ8กันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าขอ8แล้วนะจ๊ะ
ขอ 8 ขอ8ค่ะ
สุกเมื่อไร
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะขอ8
ปีที่พี่ก้อยค่ะ
มีเฟซทักไปเป็นมิจฉาชีพบล็อกทันทีมีเฟซชื่อดิฉันทักไปบล็อกทันทีเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดค่ะถ้ามี
ใช่แล้วจ้ะ
add ไปบล็อกทันที
3 กิโล
มาต่อกับรหัสขอ9ค่ะ
3 กิโล 6
เราไม่ทักเราไม่ add เพื่อนหาลูกค้านะคะ
3 กิโล6 นะจ๊ะ
โอเค
ใครเอาอะไรให้บอสกินไม่ได้อะไรรู้สึกว่าดีๆเท่าไหร่นะ
ไป นี่ไงกาแฟแพรรี่
เท่าไหร่นะกิโล
3 กิโล 6ค่ะ
3 กิโล6 ค่ะไปค่ะคุณลูกค้า3กิโล6กับรหัส
3 กิโล 6 1,008 บาทค่ะ
1,008 บาท1,008 บาทกับรหัส
กับรหัสขอ9 ค่ะ
ขอ 9ค่ะเจ๊ปอขาขอ9ค่ะ ขอ9ใส่ชื่อมาเลยค่ะ1,008 บาท1ลูกสวยๆค่ะ ถ้ามีเฟซชื่อดิฉันทักไปบล็อกทันทีเลยค่ะ ถ้ามีเพิ่มเพื่อนไปหาบล็อกทันทีค่ะเราไม่เพิ่มเพื่อนหาคนอื่นนะคะ เป็นที่พี่แอนค่ะ
ปิดที่พี่แอมค่ะ
พี่แอม
พี่แอมค่ะปิดที่พี่แอมนะจ๊ะ
ขอ 9ขอ9ขออนุญาตให้คุณแอมค่ะขอ10ไปค่ะ
4 กิโล 4
4กิโล4กับรหัสขอ10ค่ะคุณลูกค้าเตรียมใส่ชื่อได้เลยค่ะ
1,232 บาทค่ะ
1,232 บาท1,232 บาทกับรหัสขอ 10มาเลยค่ะ
ขอ 10ค่ะ
ใส่รหัสและชื่อเล่นมาค่ะขอ10 1232พร้อมชื่อค่ะ ขอแค่รหัสกับชื่อค่ะขอ10ค่ะพี่เจี๊ยบขาไปขอ10ค่ะ ไปเลยค่ะพี่เจี๊ยบขอ10มาแล้วค่ะ ขอ
พี่นิชา
ไปที่พี่นิชาพี่นิชานี่ขอบพระคุณมากอยู่ตั้งแต่ไลฟ์แรกเลย ไลฟ์ 2 ยังตามมา
มาต่
F อีกกราบขอบพระคุณค่ะ
อกับรหัสขอ11ค่ะ
ขอ 11 3 โล
ขอ 11 ค่ะ
9ค่ะ
3กิโล9นะจ๊ะอยู่ในราคา
3กิโล 9 ค่ะ
1,092 บาทค่ะ
1,092 บาทกับรหัสขอ11ค่ะแม่
ใช่แล้วจ้ะขอ11 กันแล้วนะจ๊ะ
ขอ 11ค่ะ 1,092 บาทใส่ชื่อเล่นมาเลยค่ะ
ใครพลาดทุเรียนชุดนี้ถือว่าพลาดสุดๆเลยนะคะใช่ค่ะ
พลาดมากเพราะว่าสวยมากทุเรียนเนี่ยไลฟ์นี้ทุเรียนสวยมากหมอนทองเกรดพรีเมียม
แล้วแก่มาก
เนื้อหนึ่งทุเรียนแก่จัด ได้ไปรสชาติหวานมัน
ที่สี่ค่ะ
เป็นที่พี่อะไรนะคะ
ที่สี่
เป็นที่พี่สิค่ะต่อไปค่ะ
ขอ12ต่อเลยจ้า
ขอ 12ขอ12
5 กิโล 2 จ้า
5 กิโล 2 นะจ๊ะ
5 กิโล 2แม่ 5กิโล2
1,456 บาทจ้า
1,456 บาทกับรหัสขอ
ขอ 12 ค่ะ
12แม่ขอ12แล้วค่ะ 1,456 บาทขอ12ใส่รหัสและชื่อเล่นมาก็พอค่ะระบบดูดทันทีค่ะ มาค่ะขอลูกสวยๆ5ภูได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้รอ F ไลท์ต่อไป ขอ12 ค่ะแม่
ขอ 12 กันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารหัสนี้ขอ 12 แล้วนะ
มาแล้วค่ะขอ12
ปิดที่พี่ใหม่ค่ะขอขึ้นแบบสองลูกก่อนนะจ๊ะ
ขอ 12 ปิดที่พี่ใหม่ค่ะ ขอ12นี่คุณลูกค้าแนะนำลูกแบบเนี้ย2ลูกมันปอกง่ายและเนื้อเยอะซื้อทุเรียนอ่ะเชื่อดิฉันลูกประมาณเนี้ยสวยมาก
4 กิโล 6
มากันต่อกับรหัสขอ 13 ค่ะ
ขอ 13 ค่ะพี่กะ
4 กิโล 6
4 กิโล6
เชิญค่ะ
1,288 บาทค่ะ
1,288กับรหัส
ขอ 13 ค่ะ
ขอ 13ค่ะแม่ใส่รหัสกับชื่อเลย ไม่ดีไม่ขายเสียชื่อไม่เอาค่ะ 1,288 บาท
พี่แอนค่ะ
ปิดที่เท่าไหร่นะคะ
พี่แอน
ปิดที่พี่แอนค่ะต่อไปเลยค่ะ
ขอ 14 ต่อเลยจ้า
ขอ14 6 กิโล 1 ค่ะ
6 กิโล 1นะจ๊ะอยู่ในราคา
ไม่มีนะคะทุเรียนลูกละ150ไม่มีอย่าไปเชื่อนะคะเพจปลอมค่ะไป
1,708 บาทจ้า
1,708 บาทกับรหัสขอ
ขอ 14 ค่ะ
14ขอ14จัดส่งวันพรุ่งนี้ค่ะรอบวันพรุ่งนี้เลยค่ะไปรษณีย์พร้อมรับ
ขอ 14 กันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอ 14 กันแล้วค่ะ ใส่รหัสและชื่อเล่นมาเลยแม่มาแล้วค่ะ
ปิดที่พี่วณิชกมลค่ะ
ปิดที่พี่วนิชกมลค่ะเลิศ number one ค่ะชื่อสวยมาก
มาต่อกับรหัสขอ 15 ค่ะ
วนิชกมลค่ะ
5 กิโล 8ค่ะ
5 กิโล 8นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,624 บาทค่ะ
1,624 บาทกับรหัสขอ
ขอ 15 ค่ะ
15แล้วค่ะแม่ไป ขอ15แล้วค่ะลูกทุเรียนใหญ่มากเราคัดเกรดค่ะแม่เราไม่มีทุเรียนลูกไม่ดีเราไม่ขายมาแล้วค่ะขอ15
พี่กุ้งค่ะ
ปิดที่พี่กุ้งค่ะขอ15ไปขอ16ค่ะ
ขอ 16 ต่อเลยจ้ะ
ขอ16 ต่อเลยค่ะ
6 5 กิโลครึ่งค่ะ
5 กิโลครึ่งนะจ๊ะอยู่ในราคา 1,540 บาทจ้า
1,540 บาทค่ะ 1,540 บาทกับรหัสขอ
ขอ 16 ค่ะ
16ค่ะแม่ขอ16ค่ะใส่รหัสและชื่อเล่นนะแม่นะรหัสและชื่อเล่นอย่างเดียวนะแม่นะ
ลูกค้า
รหัสและชื่อเล่นนะคะ
รบกวนลูกค้านะคะ F
ไป
ไม่ F เล่นนะจ๊ะ F แล้ว
ไม่ F เล่นนะ
พี่วี
F เล่นติดแบ็คลิสนะแม่
ขอ 16 ปิดที่พี่วีนะจ๊ะ
ติดที่พี่อะไรนะคะ
พี่วีค่ะ
ไป
มาต่อขอ 17 ค่ะ
ขอ17ขอ17แม่ขอ 17
5 กิโล 7จ้า
5 กิโล 7นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,596 บาทค่ะ
1,596 บาทกับรหัส
ขอ 17ค่ะ
ขอ17ค่ะแม่พิมพ์มาเลยค่ะ ขอ17แล้วนะคะขอ17แล้วค่ะแม่ มาแล้วค่ะขอ17มาแล้วค่ะ
แคมค่ะ
ปิดที่พี่แพมค่ะขอ17ต่อไปขอ18ค่ะ
ขอ18 5 กิโล 3ค่ะ
5 กิโล 3 นะคะกับรหัสขอ 18
5 กิโล 3นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,484 บาทค่ะ
1,484นะคะ 1,484กับรหัสขอ 18ค่ะ
ขอ 18 นะจ๊ะ
ขอ18 แล้วแม่
ใส่รหัสและตามด้วยชื่อมาได้เลยนะจ๊ะ
รหัสและตามด้วยชื่อมาเลยค่ะมาแล้วค่ะขอ18
ใช่แล้วจ้ะ
นะคะ ปิดที่พี่โอค่ะ
ปิดที่พี่โอค่ะขอ18ปิดที่พี่โอค่ะ
มาแล้วค่ะลูกสวยๆกลมๆเลยอยากได้
มาต่อกับรหัสขอ 19ค่ะ
นี่ลูกนี้สวยค่ะมาขอ19 F เลยค่ะ
4 กิโล9ค่ะ
4 กิโล 9นะจ๊ะอยู่ในราคา
4กิโล 9 ค่ะแม่
1,372 บาทค่ะ
1,372 บาท
ขอเข้าเวลา
กับรหัสขอ19นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขอ19 1,372ค่ะแม่ ขอ19ค่ะเอาไม่เอาค่ะแม่
ดาค่ะ
ปิดที่
ดา
พี่ดาค่ะต่อไปเลยค่ะแม่
ตามด้วย
ขอ 20ต่อเลยจ้ะ
5ภูเน้นๆค่ะ
ขอ 20 ขอ20
4กิโล6ค่ะ
เท่าไหร่นะแม่
5ภูเลยค่ะ
4 กิโล
5 ภูเลยค่ะ
6นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,288 บาทค่ะ
1,288 บาทกับรหัส
ขอ20 จ้า
ขอ 20ค่ะ1288ใส่ชื่อมาค่ะ ขอ20แล้วแม่ขอ20พร้อมชื่อเล่นมาเลยแม่ มา ใครอยากได้มากกว่า2ลูกแจ้งได้นะคะ อยากได้มากกว่า2ลูกแจ้งได้นะคะ
ชมค่ะ
ปิดที่พี่ชมค่ะต่อไปเลยค่ะ
ขอ21ต่อเลยจ้า
ขอ 21ต่อเลยใคร F ไม่ทันทักแชทหลังบ้านเลยค่ะ
4 กิโลค่ะ
4กิโลนะจ๊ะอยู่ในราคา
4กิโลค่ะ
1,120 บาทจ้า
1,120 บาทค่ะกับรหัส
ขอ21ค่ะ
ขอ21มาค่ะขอ21 1,120ค่ะขอ21ค่ะ
ใครไม่ทันทักแชทหลังบ้านได้นะจ๊ะ
ใครไม่ทันทักแชทหลังบ้านเลยค่ะ ไปลุย
นี่กาแฟทำให้ดีดได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ขอ 21 มาแล้วมาแล้ว
ปิดที่พี่เปิ้ล
ปิดที่พี่เปิ้ลค่ะขอ22มาค่ะ
ขอ22ต่อเลยจ้า
22ต่อค่ะทำงานเนี่ย
4 กิโล2 ค่ะ
4 กิโล2นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,176 บาทค่ะ
1,176 1,176กับรหัสขอ
ขอ 22ค่ะ
22 1,176แม่1,176ขอ22แม่ใส่รหัสและชื่อแม่มาเลย ติดกันนะคะพี่ปูค่ะวิธีการใส่รหัสพิมพ์ติดกันนิดนึงนะจ๊ะ
ปิดที่พี่การจนกค่ะ
ปิดที่พี่การจนกค่ะเลิศต่อไปค่ะขอ
ขอ 23 ต่อเลยจ้ะ
23 ค่ะ
4กิโล2
22ปิดที่พี่การจนกนะคะ
4 กิโล 2 นะจ๊ะ 1,176 บาทจ้า
1,176 บาทถ้าไม่ F ไลท์นี้คือพลาดมากทุเรียนสวยมากเนื้อสวยฉ่ำแก่จัด
กับ รหัสขอ23กันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
number one ค่ะขอ23กันแล้วค่ะ1,176ปิดที่พี่อรไทยค่ะต่อไปเลยค่ะ
ขอ24ต่อเลยจ้า
ขอ 24ค่ะ
ไม่เอาทั้งลูกแนะนำให้ไปซื้อข้างทางนะคะทุเรียนแกะค่ะ
อะไรนะคะ
เขาบอกเขาไม่เอาทั้งลูก
ไม่เอาทั้งโลกก็ไปซื้อที่อื่น
7กิโล4ค่ะ
7 กิโล4นะจ๊ะอยู่ในราคา
ไปค่ะ
2,072 บาทค่ะ
2,072 บาทค่ะลูกใหญ่สวยมากนะคะกับรหัส
กับรหัสขอ 24ค่ะ
ขอ24สวยมากแม่เอาไปเลย
พี่ค่ะ
ปิดที่คนพี่ อะไรนะ
จี้
พี่จี้ค่ะคุณพี่จี้ค่ะ
โอ้ย 2ลูกนี้นะจ๊ะ
มาต่อกับขอ25ค่ะ
นี่5ภูสวยๆเลยแม่5ภูสวยๆแม่5ภูสวยมาก
มาเลยค่ะ 6กิโลครึ่งอ่ะโหลูกใหญ่มากเลย
6 กิโลครึ่งนะจ๊ะอยู่ในราคา 1,820 บาทจ้า
1,820 บาทกับรหัส
ขอ25 ค่ะ
ขอ 25แล้วแม่1,820 บาทขอ25แล้วค่ะแม่
ปิดที่พี่ตาตอนยอนค่ะตั้งตอนยอนค่ะตบมือค่ะ
ปิดให้พี่ตะตอนยอนค่ะตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอน
มาต่อกับรหัสขอ26 ค่ะ
เขาชื่อนี้จริงเหรอเนี่ย
ชื่อเฟซเขาค่ะ
5 กิโลครึ่งค่ะ
ขอพิมพ์ว่าตะตอนยอนจริงเหรอ
5 กิโล ไม่ชื่อเฟซไง
อ้าวเหรอพี่ตะตอนยอนค่ะ
1,540 บาทจ้า
1,540 บาทกับรหัส
ขอ26ค่ะ
ขอ26ค่ะ1,540ใส่ชื่อเล่นมาค่ะ
ปิดที่คุณอุ้มค่ะ
ปิดให้พี่อุ้มค่ะต่อไปค่ะ
ปิดที่พี่อุ้มค่ะ ขอ27ต่อเลยจ้า
ขอ 27ต่อเลยแม่
ขอ27 6 กิโล 1
6
6 กิโล
ค่ะ
กิโล1 นะจ๊ะอยู่ในราคา
1นะแม่นะ6 กิโล1
1,708 บาทจ้า
1,708 บาทกับรหัสขอ
27ค่ะ
27ค่ะแม่
ใครที่รอลูกเดียวรอเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะสลับกันนะจ๊ะ
ใครรอลูกเดียวรอเลยใครรอลูกเดียวรอเลย
ขอ27กันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าใครสนใจพิมพ์รหัสพร้อมชื่อมาได้เลยนะจ๊ะ
จ้า จ้าขอ27แล้วจ้าแม่
พี่เอค่ะ
ปิดให้พี่เอค่ะต่อไปค่ะขอ20
ปิดที่พี่เอค่ะ อ่ะขอขั้นเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกค้าจ๋าทุเรียนเรากิโลละ280 บาทนะจ๊ะค่าส่งเหมาเหมารหัสละ99 บาทราคาที่เราแจ้งหน้าไลฟ์ไปคือยังไม่รวมส่งนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
จ้าจ้าฝนพูดถูกต่อไป
<laughs> โอ้ยขอ
5 กิโล 4ค่ะ
28ค่ะ 5กิโล4นะจ๊ะอยู่ในราคา 1,512 บาทจ้า
1,512 บาทกับรหัสขอ
ขอ 28 ค่ะ
28แล้วค่ะขอ28แล้วแม่ขอ200รหัสนะคะคืนนี้
F แล้วโอนเลยนะจ๊ะไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ
จ้า
ไม่มีปลายทางนะคะชำระเงินต้นทางเลยจ้ะแม่ ขอ28ค่ะแม่มาเร็ว สวยมากสวยมากมาแล้วค่ะ28มาแล้วค่ะ
ปิดที่พี่เฟิร์นค่ะ
ปิดที่พี่เฟิร์นค่ะขอ28ปิดที่พี่เฟิร์นค่ะ
ขอ 29ต่อเลยจ้า
ขอ 29ต่อเลยค่ะแม่
5 กิโล 7จ้า
5กิโล7นะจ๊ะอยู่ในราคา
5กิโล 7 นะจ๊ะแม่จ๋า
1,596 บาทจ้า
1,596 บาทกับรหัส
ขอ29จ้า
ขอ29ค่ะ1,596 บาทกับรหัสขอ29ค่ะแม่มาเลย ขอ29แล้วค่ะอย่าแผ่วแม่อย่าแผ่วอย่าออม ไปรอทานทุเรียนทุเรียนทอดก็มีนะคะสั่งได้นะแม่นะไปเร็ว
พี่ฟาน
ปิดที่พี่ตาลค่ะต่อไปค่ะขอ
ขอ30